กราบสบายดีสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุขคนเด้อเนาะ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศสาวเงินขอกราบสบายดีสบายดีเบิร์ดสุขุสุขคนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่เขามาติดตามรับชมในช่องเงินทองสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยต้องขอขอบคุณขอบใจ ขอขอบคุญขอบคุณเบิร์ดสุขุสุขคน FC เบิร์ดทุกท่านเด้อเนาะที่ผู้คำโฆษณาสาวเงินและ ติดตามช่องสาวเงินโดยตลอดเนาะ มาพบมาพ้อในช่องเงินทองสาวลาวในมื้อนี้สาวเงินกะสิพาพ่อแม่พี่น้องทุกคนน่ะ มาเบิ่ง สาวเงินมาเอาก้าพี่น้องเอ้ย สาวเงินมาเอาก้านาคนอื่นก็คือที่สาวเงินเอาลงในเมื่อก่อนเนี่ยก้านาสาวเงินน่ะมันบ่พอ มันตายเบิดเนาะมันก็เลยบ่พอบัดนี้แต่ก็ นา ก้านาสาวเงินน่ะยังอยู่แต่ว่ามีคนให้ก็กล้าว่าสิบ่พอเด้เนาะนาสาวเงินก็มีคนให้นี่ก็ มีคนเอาก้าให้สาวเงินก็มาเอาก่อนนี่ก็มาเอานะพี่น้อง นะฮู้จักนะลึงนะเคยกันนี่แหละ ก็ ห่างไกลจากนาสาวเงินไกลเติบอยู่แต่ว่าก็บ่ไกลส่ำที่สาวเงินไปเอาในมื้อก่อนพี่น้องเอ้ย ไปเอาในมื้อก่อนก็คือทางโหดร้ายแล้วก็ ไกลเติบเนาะพี่น้องเนาะ สาวเงินก็ไปในมื้อก่อน ก็ไกลเติบอยู่ก็เลย บ่ได้ถือโทรศัพท์ไป บ่ได้ถือไม้กันสั่นไปนำก็เลยบ่ได้ถ่ายพ่อแม่พี่น้องทุกคนได้เบิ่งนำกันเนาะ มาในมื้อนี้ก็สิถ่ายพ่อแม่พี่น้องทุกคนได้เบิ่งนำกันว่ามาเอาการนะคนอื่นได้หลายส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ เอาในมื้อก่อนนั่นก็เพิ่นลกซอยแหน่ก็ประมาณ200กว่าๆ แต่ก็มาในมื้อนี้สาวเงินลกแล้วลกใกล้หน้าสาวเงินเองเนาะขวมคนละภาคห้วยก็ หน้าบ่าวเสียงน้อยพี่น้องเนาะ หลายผู้หลายคนอาจสิรู้จักหน้าบ่าวเสียงน้อย ที่เพิ่นไปช่วยเหลือผู้คนใน ทีมงานของช่องไอเตียงทอง Channel เฮาทีมงานของบ่าวจันเนาะพี่น้องเนาะ หน้าบ่าวเสียง ก็ได้ลกมาแล้วแล้วก็หน้าพี่น้องใกล้หันก็ได้ลกมาแล้วก็70ปลายเนาะพอดีได้70 6 70นี่แหละ แล้วก็6 70แล้วก็ ได้ยินข่าวเพิ่นโทรมาบอกว่ากล้าเดือทางนี้อีกพี่น้องคือกัน หน้าพ่อบ้านว่าง่ายๆกันหน้าพ่อบ้านมาไล่เนาะหน้าพ่อบ้านมาแหละพี่น้องหลายผู้หลายคนอาจสิฮู้ดอกเนาะหน้าพ่อบ้าน เพิ่นก็ได้โทรมาบอกเนาะนะพี่น้อง ของทางพ่อแม่เพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ได้โทรมาบอกว่ากล้าเรือเนาะ เพิ่นก็ให้เอาอยู่ประมาณ100ปลาย200ตอนนี้ก็ ลกได้100ปลายได้100ประมาณ 30-40 มัดเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ รวมทั้งกาอยู่นะไปเอาก็ประมาณกา200ปลายในตอนนี้เนาะ ก็ถือว่าลำได้มือสองมือพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ต้องขอขอบมกขอบใจทางเพิ่นให้กานำเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ อุตส่าห์โทรบอก พี่น้องสาวเงินเองฮู้จักคุ้นเคยเนาะพี่น้องเอ้ย วันนี้สาวเงินก็สิพาพ่อแม่พี่น้องทุกคนน่ะไปเบิ่งก้ากันเลยพี่น้องเอ้ย ในตอนนี้มันก็ค่ำมืดแล้วเนาะ ทางปูงก็ถือว่า 6 โมงกว่าๆ 6 โมงครึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ยังบ่ได้เมืออยู่ มาสี่คนพี่น้องเอ้ย มากับอ้ายเพิ่นเนาะ ก็คือพ่อเพิ่นก็มา พ่อเพิ่นน่ะ ให้แม่อยู่นาคนเดียว พ่อเพิ่นตอนนี้ย่างเมือก่อนแหละ คือน้ำห้วยน้ำทางเฮาสิเมือคือน้ำท่าหอ หลายผู้หลายคนในบ้านโคกใหญ่สาวเงินอาจสิฮู้น้ำท่าหอเนาะ ในห้วยบ่อนาสาวเงินที่เคยไปหาหน่อไม้เนี่ย เอิ้นท่าหอ แล้วก็น้ำมันหลาย เพราะว่าในมื้อนี้นะสาวเงินว่าอุตส่าห์ว่าถือไม้กันสั่นแล้วก็โทรศัพท์มาว่าสิถ่ายพ่อแม่พี่น้องทุกคนได้เบิ่ง ตั้งแต่ตอนที่ทางหนทางที่สาวเงินได้มาเนาะ แต่ว่าตอนเมือนี่อาจสิบ่ได้ถ่ายพ่อแม่พี่น้องทุกคนได้เบิ่ง เพราะว่าสาวเงินตอนนี้ก็ค่ำเพื่อสิเมือฮอดนาเนาะ ตอนนั้นคิดว่าสิถ่ายให้เบิ่ง น้ำเพียงแอวพี่น้องเอ้ย รุดแอวหน่อยหนึ่ง รุดแอวหน่อยหนึ่ง รถไถมานี่ สะบ่เล่เลยเนาะ ทางท่าหอ พ่อเพิ่นได้เมือ พ่อเพิ่นโทรบอกว่าอาจสิเมือได้แน่ แต่ว่ามันลำบากหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ให้พ่อเพิ่นเมือก่อน แล้วเมือเบิ่งน้ำ แล้วก็ย่างเมือนะแม่นำ เพราะว่าย้านแม่เพิ่นย้าน เพิ่นอยู่ผู้เดียวมันค่ำเนาะพี่น้อง ทางลงก็ชันๆ พี่น้องเอ้ย นี่เนาะ ทางลงเพราะว่ามันเป็นคันหนองสระพี่น้อง เดี๋ยวสิอวยมาข้างนี้ให้เบิ่งเด้อ อันนี้เป็นเถียงนาลาว เถียงกระต๊อบน้อยๆ นี่มันเป็นคันหนองสระขึ้นมาเลยเนาะ หนทางก็ตาย้านเด้ เบิ่งดูนี่ ลาวจกหนองเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิไปขนเอาก้าซอยอ้ายเพิ่นเลย เพิ่นกำลังขนก้ามาใส่รถอยู่พี่น้อง นี่รถไอ้เตียงเนาะ มันค่ำมันมืดเลย กำลังสิขนก้าเมือพี่น้องเอ้ย บาดนี้ นี่ ก้าได้ 100 ปลายมัดพี่น้องเอ้ย นี่เฮาก็สิเอาก้าขึ้นรถก่อนเนาะ ก้ามาลกนาคนอื่นพี่น้อง มาขอเอานำเพิ่นเนาะ ประมาณ 100 ปลายมัด ก้าก็อยากลกยากแหน่จักหน่อย ก้ามันก้าเฒ่าเด้เนาะ ก้าแก่เด้ เพิ่นหว่านได้ 2 เดือนแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เฮามาเอา ลกมันยากแน่ก็เลยลกยากแหน่จักหน่อย มากะ 12 โมงเลยเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิขนก้าขึ้นรถกันเลยพี่น้องเอ้ย มันค่ำในตอนนี้ก็ได้ เฮาก็มาขนก้าขึ้นรถเลยนะพี่น้อง มันค่ำ โอเคนะพ่อพี่น้องบัดนี้ก็ กำลังสิขึ้นนะพี่น้องเนาะ ถ้าสุกรถได้อพี่น้องเอ้ย รถสิคาได้อบัดนี้เด้อ เอ้นะพ่อพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังสิเข้าบ้านพี่น้องเอ้ย ไปสิฮอดแล้วเนาะ ตอนนี้กำลังนั่งรถเมือพี่น้องเอ้ย ฮอดทางเข้าบ้านโคกใหญ่ของเฮาเนาะ ก็ได้ดอยไป เบิ่งทางก็เป็นบกเป็นขุมพี่น้องเอ้ย นี่ไผคนใต้เด้อเนาะ มืด กำลังสิมืดพี่น้องเอ้ยตอนนี้ รถอีแตนเนาะ ลุยเป็นลุยพี่น้องเอ้ย แก่กล้าเมือใส่นา ทุกข์ยากลำบากพี่น้องเอ้ย ก้าวพอนาต้องไปหาคนอื่น แล้วก็ทางลำบาก ไปลกก็มันบ่แม่นกล้าง่ายก็พอแล้วเนาะ อันนี้ก็แม่นเฮือนที่อันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่เฮือนเพิ่น เฮือนพ่อบ้าน พ่อบ้านในบ้านโคกใหญ่เนาะ เฮือนที่สาวเงินไปเอากล้านาเพิ่นในมื้อนี้แหละ นี่เฮือนเพิ่น ทางเข้าบ้าน อันป้ายเข้าบ้านโคกใหญ่กับป้ายทางดังสาวเงินนี่เนาะพี่น้อง ทางเข้าบ้านทำอิฐเลยนี่ เอาสิฮอดน้ำได้ก็คือสิบ่ได้เห็นดอก เพราะว่ามันค่ำแล้ว สิรอดหรือบ่รอดเนาะ ไปฮอดน้ำก็น้ำหลายพี่น้องเอ้ย นี่ຮ້ານຄ້າເນາະ ຮ້ານຄ້າຮ້ານຂາຍ. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນຮ້ານຄ້າອີກເນາະ ຊິເປັນຮ້ານຄ້າຮ້ານຂາຍ. ອັນນີ້ກໍເປັນເຮືອນບ່າວຈັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຫຼັງນີ້ແຫຼະ ຫຼັງເຮືອນສອງຊັ້ນ ເຮືອນກໍ່ສີ ອັນນີ້ສີທະເລເນາະພີ່ນ້ອງ. ອ້າຍຂັບລົດກັບຊິປີ້ນພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າບໍ່ມີກ້ານີ້ເດ້ງບຶ້ມເນາະ ໂທລະສັບນີ້ຖ່າຍບໍ່ໄດ້ເລີຍ. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນເຮືອນບ່າວແສນ ນີ້ກໍຮ້ານຄ້າຮ້ານຂາຍອີກເນາະ. ມືດພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນມາແຕ່ກະທາງນີ້ມັນໃກ້ບ້ານແດ່ ທາງມັນກໍບໍ່ໂຫດປານໃດ. ມື້ກ່ອນນະໄປເອົານະ ທາງໂຫດຫຼາຍ ໃຊ້ສະເດັງມາເກືອບຊິບໍ່ລອດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ສຸດທາງ. ທາງ ລຳບາກລຳບົນ ແກ່ກ້າເຂົ້າບ້ານ ຍັງດີທີ່ວ່າເຂົ້າບ້ານນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຂົ້າບ້ານແລ້ວກໍຊິອອກນາເລີຍອີກ. ໄປເມື່ອກ່ອນນະບໍ່ໄດ້ເຂົ້າບ້ານຈັກດີ້ເນາະ ໄປມີແຕ່ປ່າແຕ່ດົງ ຜ່າປ່າຜ່າດົງມາກໍບໍ່ໄດ້ແມ່ນຍາກ. ອັນນີ້ກໍຊິແມ່ນໝໍ້ແບ່ງ ໝໍ້ແບ່ງສີ່ຫ້າແຍກເນາະ ໝໍ້ແບ່ງຫ້າແຍກ ຮ້ານສ້ອມແປງ. ຫຼາຍຜູ້ຫຼາຍຄົນຊິຈັກໃນບ້ານໂຄກໃຫຍ່ ມີຫຼາຍແຍກໃນບ່ອນນີ້ແຫຼະ ໃຈກາງຂອງບ້ານໂຄກໃຫຍ່.
กลางเลย โง่ไปหน้าบ้านทางออกหน้าบ้านพี่น้องแต่ก็ยังแคมบ้านอยู่ในนึง มืดเลยพี่น้องเอ้ยมืดตัดเนาะ ตาก็บ่ได้ตาก็บ่มีอีก รถก็บ่มีตานะ เอารถมีตาคือสิมาค่ำกว่านี้อยู่ดอก แต่นี่ยังค่ำคักเลยเนาะ พูนแหละห้วยพุ่นแหละทางไปหน้าพุ่นเนาะภาคห้วยพุ่นแหละ ป่าแถวนี้ก็สิเป็นห้วยพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเฮือนแม่ ของพ่อเนาะเป็นเฮือนยาวแถวเงินเองพี่น้อง เห็นนอใต้ไผ่นี่ มืดคักแล้วบาด มืดไปนี่ก็สิใต้หัวโคมเอานะเอานกอีกนะ แต่เว้นเสาเงินมาโลกามาโลกานี่เนาะพี่น้องเอ้ยหน้านี่แหละ หน้าอ่าวแล้วก็เป็นหน้าอาของบ่อเสียงน้อยพี่น้อง เดี๋ยวไปจังหน่อยก็สิแม่น หน้าบ่อเสียงเพื่อนบ่อเสียงน้อยกับหน้าเพิ่นน่ะเดียวกันเลยพี่น้อง รถก็บ่มีตาอีก ลุยเป็นลุยอย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะลงห้วยบาดนี่ อันนี้ก็สิเป็นเฮือนบ่าวเสียงน้อยพี่น้องหลายคนหลายคนกลางเว้นยังบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งจักเทื่อเนาะ นี่มากลางคืนมันก็อาจสิบ่เห็นแจ้งคักปานใดให้หน้าเพิ่นก็กับเฮือนเพิ่นอันเดียวกันเลยมันก็สิเป็น หน้ากับเฮือนอันเดียวกันเลยเนาะเป๊ะ ให้หน้าเฮือนเพิ่นก็หาก็ขึ้นในปีนี้แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ไปหาเงินอยู่ทางฝั่งไทยพู้นแหละเนาะ นี่เฮือนบ่าวเสียงน้อยพี่น้องเอ้ย นี่ก็สิเป็นหน้าบ่าวจันเนาะบ่าวจัน Channel ข้างในนี่ก็สิเป็นเฮือนเอื้อยเพิ่นใต้ดอกไผ่เพิ่น แต่ว่าเฮือนบ่าวจันน่ะกลายมาเมื่อกี้นี่แหละ โอ้มืดเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้มาฮอดน้ำในน้ำพอดีจุรถไถเลย จุท่วมรถไถเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะไปไล่หรือบ่ก็มาลุ้นมาเบิ่งมาชมกัน มืดเด้ในตอนนี้ สำหรับคลิปนี้สาวเงินสิขอลบ โตลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอโตลาไปก่อน สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน ตอนนี้มันมืดแฮงเด้ น้ำเต็มเบิดเลยนี่พี่น้อง คันย่างก็ประมาณเพียงแอวเนาะ น้ำฮอดโพนปุ๊ ใกล้ฮอด ปาดเด้อพี่น้องเอ้ย บาดนี้ รถก็บ่มีฮอดตาบาดนี้ มืดคักมืดแน่พู้นพี่น้องเอ้ย น้ำเต็มเบิดเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน พ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ พ้อกันในคลิปหน้าเด้อเนาะ ตอนนี้จอด อ้ายกำลังย่างเบิ่งทางอยู่ว่าน้ำมันเลิกส่ำใด คันว่าไปบ่ได้ก็สิโค้งบ้านพีน